วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้รับประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งกรมอาชีวศึกษาได้วางนโยบายให้เป็นโรงเรียนต้นแบบของการศึกษาประเภทสารพัดช่างในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
คณะผู้บริหารจำนวน ห้า คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายอาคม จันทร์นาม ผู้อำนวยการวิทยาลัย สอง นายวิทยา สุทธิพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร สาม นายเริงศักดิ์ ใจสำราญ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา สี่ นายไพฑูรย์ ธนพงษ์ภากร รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ห้า นายฉลอง นพคุณ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
หลักสูตรที่เปิดสอนในปัจจุบัน หนึ่ง หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ได้เปิดสอนในสาขาวิชาต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาช่างยนต์ สอง สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาม สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สี่ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ ห้า สาขาวิชาการบัญชี หก สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และ เจ็ด สาขาวิชาดนตรีและเทคโนโลยี วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาได้พัฒนาบุคลากร ส่งผลให้ผู้เรียนบรรลุผลการเรียนตามจุดประสงค์รายวิชา และครูผู้สอนได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ วิทยาลัยได้ใช้กิจกรรม ห้าสอ ในการจัดสภาพแวดล้อมและสถานที่ ทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สะอาด มีสุขลักษณะ และสวยงาม วิทยาลัยได้ส่งเสริมให้นักเรียน นักศึกษา จัดทำสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ส่งผลให้ได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา มุ่งมั่นพัฒนาและเสริมสร้างองค์ความรู้แก่นักเรียน ให้สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป สมดังกับเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า สร้างคน สู้งาน บริการเด่น